เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน บทที่สอง จันทร์ข้างแรมที่ลอยเด่นอยู่เหนือยอดไม้แสงสีนวลของมันเปล่งประกายพอที่จะมองเห็นแนวยอดไม้ได้ ต่อมาไม่ถึงอึดใจด้วยซ้ำ เงาร่างมหึมาก็โผล่พ้นยอดไม้ เผยร่างให้เห็นได้ถนัดชัดตา ร่างผอมแห้งที่มีความสูงเท่ายอดไม้ ดวงตาทั้งสองข้างของมันกลมโตราวกับพระจันทร์ในยามเต็มดวง แต่ผิดกันตรงที่ดวงตาของเปรตตนนี้ มันแดงก่ำปานเลือดสดๆที่ไหลออกมากองกัน ส่วนเสียงครืดคราดที่ได้ยินนั้น ต้นเสียงมาจากมือทั้งสองข้างที่ใหญ่เท่าใบตาลจนมันไม่สามารถยกขึ้นได้ถนัดจึงต้องลากมาทั้งอย่างนั้น ส่วนเสียงหวีดเล็กแหลมที่ได้ยิน มันมาจากรูปากที่เล็กเกือบจะเท่ากับเข็ม ทั้งสามพรานเห็นเช่นนั้นก็เกิดอาการตกใจไปชั่วขณะ แต่เพียงอึดใจก็สามารถดึงสติกลับมาได้ เว้นแต่นายดำรงเท่านั้นที่มีอาการตกใจจนคุมสติไม่ได้ เข้าผวาล้มลงก่อนจะตะเกียกตะกายไปเกาะขาพรานเฒ่าคำปัน เปรตใช่ไหมพราน นายดำรงว่าพลางซุกหน้าลงที่ขาของพรานเฒ่า ตั้งสติดีๆครับคุณดำรง ไม่ต้องไปกลัวมัน พรานเฒ่าว่าก่อนจะหันไปทางพรานน้อย เฮ้ยไอ้น้อย มาดูคุณดำรงหน่อย ข้าจะไปเจรจากับไอ้เปรตนั่น เมื่อพรานน้อยเดินมานั่งลงข้างๆนายดำรงพรานเฒ่าคำปันก็เดินไปสมทบกับพรานไกรและทหารผีมัคคยิน เปรตตนนั้นมันมายืนหยุดประจันหน้ากับพรานทั้งสอง ทหารผีมัคคยินเห็นเช่นนั้นก็ชักดาบออกมายกขึ้นชี้หน้าเปรตตนนั้น พลางตะโกนออกไป ไปตามทางของเองซะอย่ามารบกวนพวกข้า สิ้นคำพูดของมัคคยินแทนที่เปรตตนนั้นจะไปมันกลับก้มลงมาเปล่งเสียงหวีดร้องใส่จนคนทั้งหมดต่างต้องยกมือปิดหู ไกรเห็นท่าทางของมันหมายจะประสงค์ร้ายข้าจึงกลั้นใจพนมมือร่ายคาถาไล่เปรตออกมา เสียงพึมพำบทสวดที่เป็นจังหวะและหนักแน่นเปล่งออกมาจากปากของพรานไกรเมื่อเจ้าเปรตตนนั้นมันได้ยินก็หยุดส่งเสียงหวีดร้องเปลี่ยนเป็นเสียงร้องโหยหวนแทน เองจะไปตามทางของเองได้หรือยัง หรือจะข้าลงมือหนักกว่านี้ ไกรสวดและตะคอกเสียงออกไป ทว่าทีท่าของเปรตตนนั้นเหมือนมันจะไม่ยอมไปง่ายๆ มันยกมืออันใหญ่ของมันหมายจะตบลงที่ร่างของพรานไกร แต่แล้ว มันก็ต้องร้องโหยหวนขึ้นอีกครั้งเมื่อพรานไกรเร่งไล่คาถาขึ้นอีกคำรบ ผีเปรตตนนั้นเริ่มดิ้นทุรนทุรายเพราะอำนาจของพระคาถา แต่กระนั้นถึงแม้มันจะได้รับความเจ็บปวดจากอำนาจพระคาถา มันก็ยังพยายามใช้มืออันใหญ่ผิดธรรมชาติของมัน เอื้อมมาหมายจะคว้าเอาร่างของพรานไกร พรานเฒ่าคำปันเห็นเช่นนั้นก็ยกปืนขึ้นพร่ำบ่นบริกรรมคาถาก่อนจะยกขึ้นยิงใส่เปรตตนนั้น เมื่อกระสุนพุ่งออกไปประทะเข้ากับร่างของไอ้ผีเปรต มันก็ถลาล้มหงายหลัง ไล่ไปดีๆไม่ชอบใช่ไหม ต้องโดนอย่างนี้ พรานเฒ่าคำปันว่าพลางหักลำกล้องปืนสลัดกระสุนออกจากลำกล้องแล้วยัดกระสุนนัดใหม่เข้าไปฝ่ายเปรตตนนั้นที่โดนกระสุนปลุกเสก มันก็ล่าถอยหายเข้าป่าไป มันเล่นเราตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลย หนทางต่อไป ผมคิดว่า ต้องระวังกันทุกฝีก้าว เพราะป่านี้เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ ไกรว่าพลางล้วงเอาหมุดพระนารายณ์ออกมาจากย่ามส่งให้พรานเฒ่าคำปัน หรือว่าป่านี้มันจะเป็นอย่างที่พ่อเฒ่าคำปุนเล่าให้ฟัง ที่ว่าป่าแห่งนี้ มันเต็มไปด้วยภูตผี พรานเฒ่าคำปันตั้งกระทู้ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ไกรตอบสั้นๆก่อนจะหันไปทางมัคคยิน ท่านพอจะสัมผัสอะไรในป่านี้ได้ไหมท่านมัคคยิน ทหารผีทำสีหน้าชนิดหนึ่งออกมาก่อนจะเอ่ยว่า กระผมสัมผัสได้ถึงวิญญาณหลายรูปแบบขอรับ ทั้งพวกที่โกรธแค้นอาฆาตและหิวโหยอย่างเช่นเปรตตนเมื่อตะกี้ มัคคยินว่าแล้วถอนใจ ถ้าเป็นไปได้กระผมอยากจะให้ท่านขุนและสหาย ล้มเลิกการเดินทางครั้งนี้ เพราะกระผมหวั่นใจว่า ท่านขุนและสหาย อาจจะเจออะไรที่หนักหนาสาหัส จนอาจจะถึงแก่ชีวิต ไกรถอนใจพลางหันไปทางนายดำรงก่อนจะกล่าวว่า มากันขนาดนี้แล้ว อย่างไรเราต้องทำให้สุดความสามารถก่อน หากไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ เมื่อนั้นค่อยล้มเลิกการเดินทาง สิ้นประโยคไกรก็ให้พรานเฒ่าคำปันนำหมุดพระนารายณ์ไปตอกไว้คนละมุม เพื่อป้องกันเหล่าภูตผีที่เข้ามารบกวน โดยเวรยามผลัดต่อไปไกรขออาสาอยู่ยามต่อ ค่ำคืนอันระทึกผ่านไป จวบจนกระทั่งรุ่งสาง บรรยากาศป่าในบริเวณนั้น เต็มไปด้วยความเงียบงันหมอกหนาและหยาดน้ำค้างหยดลงกระทบกิ่งไม้ดังเผาะแผะ กองไฟที่ครุกรุ่นส่งควันขาวจางลอยออกมา มันถูกพรานน้อยเขี่ยขึ้นก่อนที่เขาจะโยนท่อนฟืนลงไป ครู่หนึ่งทีเดียวไฟก็ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ท่อนกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุข้าวไว้ในนั้น ถูกวางเรียงกันที่กองไฟ นายดำรงที่เพิ่งตื่นนอนเดินมารวมกลุ่มกับพรานทั้งสาม ในอาการที่เหม่อลอยราวกับคนไร้สติ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณดำรง ไกรเอ่ยถามขึ้นเมื่อเห็นกิริยาของผู้เป็นนายจ้าง นอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ พอจะหลับตาลงทีไร หน้าของเปรตตนนั้น มันก็ลอยเข้ามาหลอกหลอนทุกครั้งไป เกิดมาผมไม่เคยเจออะไรเช่นนี้มาก่อนเลยครับ ยังดีนะครับที่คุณยังไม่เสียสติไปก่อน เพราะหลายคนเจอเหตุการณ์อย่างเช่นเมื่อคืน ต่างเกิดอาการเสียสติไปเลยก็มาก ไกรว่า มันยังดีที่ว่าผมเคยเจอเหตุการณ์หลอนประสาทหลายหนในครั้งเที่ยวป่า มันพอจะช่วยผมพอคุมสติได้บ้าง ถึงแม้จะมีอาการกลัวอยู่ไม่น้อยก็ตามที นายดำรงว่า เช้าวันนั้นหลังจากหมอกหนาที่ลงจัดจางหาย เผยให้เห็นป่ารอบด้านได้ถนัดชัดตา ไกรที่นำคณะออกเดินทางต่อไปโดยเส้นทางยังยึดแนวทางใต้เช่นเดิม หนทางเบื้องหน้านั้น เป็นป่ารกเต็มไปด้วยดงหญ้าและเครือเถาวัลย์ บางช่วงบางตอนมีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทาง ประเดี๋ยวเจอดงกอหญ้าและไม้พุ่มหนามขึ้นตรงหน้า ปืนที่ถืออยู่ต้องเปลี่ยนเป็นสะพายแทน พรานไกรและพรานน้อยต่างช่วยกันตัดถางพงหญ้าเพื่อที่จะเปิดทางให้เดินจนกระทั่งออกมาโผล่ที่แนวป่าโล่งๆได้ไกรก้มๆเงยๆมองบางอย่างไปตามพื้นดิน ครู่หนึ่งเขาก็เงยหน้าขึ้นก่อนจะหันหน้าวกออกไปทางซ้าย ไม่นานนักหลังจากพ้นแนวป่าช่วงหนึ่งภาพทางด่านก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าไกรหันมามองนายดำรงที่อยู่ในสภาพอ่อนล้าเหงื่อเม็ดเป้งผุดปลายขึ้นเต็มใบหน้า ไปต่อเลยครับผมยังไหว นายดำรงเอ่ยตัดขึ้นก่อนที่ใครจะได้เอ่ยอะไรขึ้นมา ไกรพยักหน้ารับก่อนจะพาคณะเดินไปตามทางด่าน ตลอดทางปรากฏรอยสัตว์เท้ากีบปะปนกับรอยช้างอยู่เป็นระยะ หลายคราวที่พวกเขาต้องเสียเวลาเดินวกไปวกมาตามทางด่าน ถึงพวกเขาจะสามารถเปลี่ยนเส้นทางเดินตัดเข้าป่าได้แต่ทว่าหากทำเช่นนั้น มันก็จะยิ่งเสียเวลาไปมาก เนื่องจากป่าที่รกเรื้อต้องเสียเวลาตัดถางจึงจะสามารถเดินฝ่าไปได้ จากเช้าล่วงไปเที่ยงวันจนเกือบจะค่อนบ่ายไกรพาคณะหยุดพักกินข้าวเที่ยงตรงช่วงหนึ่งของทางด่าน และเมื่อครั้นมีแรงเดินต่อเขาก็พาคณะเดินต่อไป ในช่วงหนึ่งขณะที่คณะเดินผ่านพุ่มไม้เตี้ยๆพลันนั้นพรานเฒ่าคำปันก็หยุดชะงักก่อนแหวกพงหญ้าข้างทางด่าน เข้าไปดูอะไรสักอย่างท่ามกลางสายตาปนสงสัยของคนในคณะ หาอะไรเหรอลุง พรานน้อยเอ่ยขึ้นพลางเดินตามไปดู ยังไม่มีเสียงตอบจากพรานเฒ่า กระทั่งอึดใจหนึ่งพรานเฒ่าก็หันมากวักมือเรียกพรานไกร ไอ้ไกรมาดูนี่หน่อยสิวะ ไกรเดินตรงเข้าไปยังที่ที่พรานเฒ่ายืนอยู่ ภาพที่เห็นอยู่ตรงนั้น คือท่ามกลางพุ่มพืชชนิดหนึ่งที่ยืนต้นเขียวขจีนั้นคือซากของไม้พุ่มที่สูงประมาณสะเอวผู้ใหญ่ ยืนตายอยู่ท่ามกลางหมู่พรรคพวกของมัน ใครเห็นเช่นนั้นก็อุทานออกมา ต้นตองแตกตายพราย นายดำรงได้ยินเช่นนั้นก็เดินเข้ามาดูแล้วเอ่ยขึ้นอย่างสงสัย ต้นตองแตกตายพรายคืออะไรหรือครับ เขาตั้งกระทู้ ถ้าพูดกันตามธรรมดาทั่วไป ก็คือต้นตองแตก เป็นพืชชนิดหนึ่ง ที่มีสรรพคุณในหลายด้าน แก้โรคหอบหืด แก้ปวดบวมและอื่นๆ และถ้าหากพูดกันในทางด้านไสยศาสตร์แล้ว คุณวิเศษของพืชชนิดนี้คือราก หากขุดรากของต้นตองแตกที่แก่จัดตามฤกษ์ยาม แล้วนำมาปลูกเสกตามพิธีกรรม สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องราง ป้องกันตัวจากอาวุธปืนได้ครับ และที่เห็นอยู่นี่ คือต้นตองแตกตายพราย มันจึงมีฤทธิ์ด้านคงกระพันมหาอุดในตัว โดยไม่ต้องปลุกเสกเพิ่มเติม ไกรอธิบาย ผมนึกว่าเรื่องพวกนี้ มีแค่ในหนังสือหรือเรื่องเล่าเสียอีก นายดำรงว่า แต่ขณะนั้นเองพรานน้อยที่นิ่งฟังอยู่ ก็ยกปืนในมือขึ้น เล็งไปที่ต้นตองแตกตายพราย พลันนั้นก่อนที่ใครในคณะจะร้องห้าม พรานน้อยก็เหนี่ยวไกปืนทันที นาทีนั้นแทนที่จะมีเสียงดังปัง ทว่ากลับมีเสียงดังแชะออกมาแทน มหาอุดของแท้วะ พรานน้อยว่าพลางเอ่ยต่อ ขุดเอารากเลยได้ไหมลุง ว่าแล้วพรานน้อยก็ทำท่าจะนั่งลงขุด แต่พรานเฒ่าคำปันห้ามไว้เสียก่อน โดยให้เหตุผลว่าหากจะขุดพืชอาถรรพ์ต้องมีการทำพิธีเสียก่อน นั่นเองจึงทำให้พรานน้อยถอยออกมา นาทีต่อมาพรานเฒ่าคำปันก็นั่งคุกเข่าลงที่กับพื้น ก่อนจะประนมมือขึ้นพร้อมกับพร่ำบ่นบริกรรมคาถาไป ครู่ต่อมาพรานเฒ่าก็ชักมีดซุยที่ข้างเอวออกมาขุดดินบริเวณโคนต้นตองแตก อึดใจใหญ่ทีเดียว พรานเฒ่าจึงสามารถขุดรากต้นตองแตกขึ้นมาได้ รากโทนวะ พรานเฒ่าพึมพำออกมาพร้อมกับส่งให้พรานไกรดู ของดีแบบนี้หายาก ทั้งตายพราย แถมยังเป็นรากโทนอีกต่างหาก ไกรว่า หลังจากที่ได้รากไม้อาถรรพ์มาแล้ว ไกรก็นำคณะเดินลัดเลาะไปตามทางด่านต่อไป ทางด่านที่ทอดยาวผ่านโป่งใหญ่ ในที่สุดเส้นทางก็เริ่มเลือนลาง บ่ายแก่ล่วงไปจนเกือบเย็นย่ำค่ำลงไปทุกที ทางด่านที่เดินกันมาก็ยิ่งรกทึบและรางเลือนเป็นลำดับ จนท้ายที่สุดมันก็หายไปในช่วงป่ารก ไกรยืนหันมองเพ่งพิจารณาหาที่พัก แต่ยังไม่มีจุดไหนที่พอจะพักได้เลย อีกทั้งแถวนี้ก็ไม่มีลำห้วยหรือหนองน้ำที่พอจะมีน้ำให้ใช้ในการตั้งแคมป์ที่พักได้ ไกรหันมาหารือกับคณะก่อนจะสรุปกันได้ว่าต้องกัดฟันเดินต่อไปอีก ความเมื่อยล้าเริ่มปรากฏขึ้นบนใบหน้าทุกคน โดยเฉพาะนายดำรง ที่ตอนนี้สภาพของเขาดูอิดโรยเป็นอย่างยิ่ง บ่อยครั้งที่ไกรหยุดหันมามองผู้เป็นนายจ้างกะว่าจะชวนพักสักหน่อยแต่ทว่านายดำรงยกมือขึ้นห้ามพร้อมกับบอกให้เดินต่อ ไปต่อครับพราน ผมยังไหว ไกรได้ยินประโยคนั้นก็ร้องบอกพรานน้อยที่เดินรั้งท้ายดูแลนายดำรงด้วยก่อนจะเดินต่อไป ยังดีที่เส้นทางช่วงนี้เป็นป่าหญ้าเตี้ยๆทำให้เดินได้สะดวก บรรยากาศรอบด้านเริ่มสลัวลาง ไกรนำคณะเดินฝ่าดงมาถึงช่วงหนึ่งก็พบเข้ากับทางด่านอีกเส้นหนึ่งมันสร้างความฉงนให้กับพรานทั้งสามไม่ใช่น้อย เพราะว่าปกติแล้วทางด่านสัตว์มันจะไม่ตัดกันเช่นนี้ ทั้งสามพรานเพ่งมองพิจารณาอยู่ครู่ก็สังเกตได้ว่าทางด่านทางเส้นนี้ มีร่องรอยของผู้คนเดินย่ำผ่านไปปะปนกับรอยเท้าสัตว์ ดูแล้วรอยเท้าพวกนี้มันน่าจะผ่านที่นี่ไปไม่น่าจะเกินสามวัน พรานน้อยที่นั่งลงเพ่งพิจารณารอยเท้าเงยหน้าขึ้นบอก พรานคิดว่าเป็นพวกไหนกันครับ นายดำรงเอ่ยถาม ไม่แน่ใจครับแต่ดูจากรอยเท้าแล้ว น่าจะเป็นพวกทหารกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือไม่ก็พวกตามล่าหาสมบัติ ที่ผ่านมาทางนี้ ไกรว่า เราจะตามรอยไปไหมครับ นายดำรงเอ่ยขึ้น ตามครับ เพราะที่ลุ่มที่ทางด่านลาดลงไป อาจจะมีลำห้วยหรือบึงน้ำที่เราพอจะใช้ได้ ไกรว่า ทางด่านที่รอยเท้าสัตว์ปะปนกับรอยของมนุษย์ รอยของพวกมันมุ่งลงไปยังที่ลุ่มไกรก้มพิจารณาดูอีกครั้งจนอึดใจหนึ่งก่อนจะพาคณะเดินไปตามรอยทางด่านที่มุ่งหน้าลงที่ลุ่ม ชั่วโมงต่อมาหลังจากที่เดินฝ่าความสลัวของดงทึบ ท้ายที่สุดพวกเขาก็พบเข้ากับลำห้วยตื้นสายเล็กๆที่มีน้ำไหลเอื่อยๆพอที่จะใช้หุงหาอาหารได้ในคืนนี้ ทว่ามันน่าแปลกตรงที่ลำห้วยตื้นตรงนี้ ไม่มีร่องรอยการหยุดพักของคณะเจ้าของรอยเท้าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เลย แม้กระทั่งรอยสัตว์ป่าพวกมันยังไม่หยุดพักกินน้ำตรงนี้เลย แปลกว่ะ พรานเฒ่าพึมพำออกมา สัตว์ผ่านตรงนี้แต่ไม่มีตัวไหนหยุดกินน้ำเลย แม้กระทั่งพวกที่ผ่านมาก่อนยังไม่มีการหยุดพักตรงนี้ หรือว่าในน้ำมันมีพิษหรือเปล่าลุง พรานน้อยเอ่ยขึ้น ก็อาจจะใช่ พรานเฒ่าคำปันว่าก่อนจะล้วงงากำจัดออกมาจากย่าม ก่อนจะแกว่งลงไปในน้ำครู่หนึ่งพรานเฒ่าคำปันก็เอากลับขึ้นมาดู ในน้ำก็ไม่มีพิษ หรือไม่พวกนั้นอาจจะผ่านมาในช่วงเช้า เลยไม่หยุดพักกันที่นี่ ไกรว่า แต่สีหน้าของเขา ยังปะปนไปด้วยความสงสัยอย่างเช่นทั้งสองพรานในขณะนี้ แต่ทว่าพวกเขาต้องเก็บอาการเหล่านั้นเอาไว้ก่อน เพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องจัดการเรื่องที่พักและอาหารอีกทั้งตอนนี้แสงลำสุดท้ายของดวงอาทิตย์ก็พลุบหายไปแล้ว ภายใต้เงาไม้ที่ครึ้มมืดของป่าบริเวณริมลำห้วย แมกไม้หมู่นั้น ทอดเงาสูงตระหง่านดำทะมึนประหนึ่งทหารยามที่ยืนคอยเฝ้าสถานที่หวงห้าม ค่ำนั้นพวกเขายึดเอากอไผ่ริมลำห้วยเป็นที่พัก กองไฟสองสามกองถูกก่อขึ้นไปรอบๆป้องกันสัตว์ป่าอย่างเช่นเคย ด้วยความอิดโรยหลังจากจัดการกับอาหารเย็นเสร็จ นายดำรงจึงขอตัวนอนก่อนเมื่อหัวของเขาถึงหมอนไม่ถึงอึดใจด้วยซ้ำเสียงกรนเบาๆก็ดังแว่วมา คืนนี้พรานเฒ่าคำปันอาสาอยู่ยามในผลัดแรก ริมลำห้วยในยามนี้นอกจากเสียงน้ำในลำห้วยที่ไหลรินแล้ว ในราวป่าตลอดจนสองฝากฝั่งของลำห้วยนั้น ไม่ปรากฏสภาพสำเนียงใดๆขึ้นเลย มันเงียบจนทำให้เกิดความอึดอัดอย่างไรบอกไม่ถูก พรานเฒ่านั่งกอดปืนมือข้างหนึ่งเขี่ยไฟในกองให้ลุกโชน สายลมเย็นเอื่อยๆโบกพัดมาเป็นระยะ มันหอบเอากลิ่นบางอย่างลอยมา กลิ่นอับที่ดูคล้ายกับเศษซากใบไม้เน่าปนกับกลิ่นฉุนแรงของอะไรบางอย่าง ลอยกับสายลมพัดต้องเข้าจมูกของพรานเฒ่า แกปลดปืนที่พาดไหล่ลงมาอยู่ในท่าเตรียมพร้อม มือข้างหนึ่งก็ล้วงเอาไฟฉายส่องกราดไปรอบๆหูก็คอยพยายามเงียบฟังไปด้วยว่ามีสิ่งผิดปกติเคลื่อนไหวในราวป่าหรือไม่ เมื่อไม่พบสิ่งใดพรานเฒ่าก็กลับมานั่งลงข้างๆกองไฟเช่นเดิม ไกรและพรานน้อยเกิดอาการนอนไม่หลับเพราะบรรยากาศป่าที่มันผิดปกติเกินไป ทั้งสองจึงลุกมานั่งร่วมวงกับพรานเฒ่า อ้าว พวกเองทำไมไม่นอนกันนะหรือ พรานเฒ่าเอ่ยท้วง บรรยากาศแบบนี้ใครจะนอนได้ล่ะลุง เงียบวังเวงราวกับอยู่คนละโลก พรานน้อยว่า ใช่อย่างที่น้อยมันว่านะ บรรยากาศเงียบเกินไป จนรู้สึกอึดอัดเต็มทน ไกรเอ่ยเสริมขณะเดียวกันนั้นเสียงแกรกกรากลากยาวก็ดังขึ้นอีกครั้ง พรานทั้งสามต่างลุกพรวดคว้าเอาปืนพร้อมไฟฉายขึ้นมาถือไว้ในมืออย่างรวดเร็ว นั่นเสียงอะไรพรานน้อยตั้งกระทู้ ไม่รู้วะ เมื่อกี้ข้าก็ได้ยินเสียงแล้วครั้งหนึ่ง ส่องไปหาก็ไม่เจออะไร พรานเฒ่าว่า หรือว่าจะเป็นเสียงของพวกหนูหวาย ขณะนั้นยังไม่ทันที่จะสิ้นประโยคของพรานน้อยพลันเสียงแกรกกรากก็ดังขึ้นเหนือที่พักของพวกเขา พรานทั้งสามต่างยกปืนขึ้นเล็ง จับไปยังทิศของเสียงการเคลื่อนไหว ไฟฉายทั้งสามกระบอกที่บัดนี้ส่องจับไปยังทิศที่คิดว่าเป็นทางต้นเสียงเป็นจุดเดียว สายตาทั้งสามคู่สอดสายหาสิ่งผิดปกติ พลันในจังหวะนั้นเองนายดำรงที่นอนอยู่ก็สะดุ้งตื่นพร้อมกับร้องเอะอะขึ้นสุดเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วยตะขาบยักษ์ พรานทั้งสามหันไปดูนายดำรงต่างก็รู้สึกเย็นวาบไปตั้งแต่ศีรษะลงไปจนถึงปลายเท้า เมื่อภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นคือภาพของผู้เป็นนายจ้าง ที่กำลังถูกตะขาบยักษ์ตัวขนาดเท่าโคนขากอดรัดร่างพร้อมกับพยายามฝังคมเขี้ยวลงที่ร่างของนายดำรง ยังดีที่เขาใช้มือยันช่วงคอของตะขาบยักษ์ตัวนั้นไว้ พรานคำปันและพรานน้อยพยายามหาช่องยิงอย่างลนลานแต่ก็ไม่สามารถยิงออกไปได้ เพราะถ้าหากพลาดขึ้นมานั่นอาจเป็นอวสานสุดท้ายของชีวิตผู้เป็นนายจ้างของตน ไกรเห็นเช่นนั้นจึงวิ่งไปคว้าเอามีดซุยพร้อมกับพุ่งตรงไปหานายดำรง เมื่อเข้าไปถึงระยะพอเหมาะเขาจึงเงื้อมีดยกขึ้นฟันเข้าที่ร่างของตะขาบยักษ์ตัวนั้นจนขาดเป็นสองท่อน นายดำรงตั้งท่าได้ก็เหวี่ยงร่างครึ่งท่อนของไอ้ตะขาบยักษ์ไปอีกทางก่อนที่เขาจะถลันตัวคว้าเอาปืนพลางล้มลุกคลุกคลานวิ่งมารวมกลุ่มกับพรานน้อยและพรานคำปัน พร้อมกับละล่ำละลักออกมาจนแทบจะไม่เป็นภาษา พรานเฒ่าคำปันต้องบอกให้ใจเย็นลง ใจเย็นก่อนครับคุณดำรง ตะขาบยักษ์เห็นไหม มันเกือบฆ่าผม นายดำรงว่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เห็นครับ พรานน้อยว่าก่อนจะสะบัดออกมาอีกเกิดมาเพิ่งเคยเห็นตะขาบตัวขนาดนี้ มิน่าล่ะกลิ่นฉุนๆเหมือนกลิ่นพวกแมลงพิษ พรานเฒ่าคำปันว่า ขณะนั้นเองตะขาบตัวที่ขาดเป็นสองท่อน มันกำลังดิ้นตะเกียกตะกายไปมา ท่อนหนึ่งที่เป็นส่วนหัวมันพยายามตะเกียกตะกายพุ่งตัวเข้ามาหากลุ่มคน ไกรเห็นเช่นนั้น ก็เอื้อมมือขึ้นฟันย้ำเข้าไปอีก ครั้งนี้พวกเขาเพิ่งสังเกตได้ว่าเมื่อตะขาบยักษ์ตัวนั้นโดนฟัน ร่างของมันแทนที่จะมีน้ำเลือดสีใสดังเช่นแมลงทั่วไป แต่ว่าเลือดของมันกลับเป็นสีแดงฉานคล้ายกันกับเลือดสัตว์ใหญ่ มันสร้างความตะลึงงันให้กับคนทั้งสี่อย่างเป็นที่สุดแต่นั่นยังไม่ทันที่จะมีใครได้เอ่ยอะไรขึ้น พลันเสียงแกรกกรากลากยาวก็ดังขึ้นจากป่ารอบๆด้านอีกครั้ง ใช่พวกตะขาบยักษ์ไหมครับพราน นายดำรงเอ่ยขึ้นพลางหันรีหันขวางมองไปรอบๆอาจจะใช่ครับ ผมว่าเรารีบเก็บของออกจากตรงนี้กันก่อนเถอะครับ ไกรว่า ป่านี้ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นอย่างที่ตาเฒ่าคำปุนว่า พรานน้อยเอ่ยขึ้น ขณะนั้นพวกเขาที่ต่างเร่งเก็บข้าวของกันอยู่นั้นฝูงตะขาบยักษ์ก็ปรากฏตัวออกมาภาพตะขาบยักษ์เรือนร้อยมันทำเอาทั้งหมดเกิดอาการขนพองสยองเกล้าเป็นยิ่งนัก ไอ้ไกรเอ็งมีคาถาดีอะไรที่พอจะปราบไอ้ตะขาบพวกนี้ได้ งัดออกมาสู้หน่อยสิวะ เยอะขนาดนี้คาถาอะไรเจ้าพวกมันอยู่ละไอ้น้อย หากเป็นสัตว์ที่เกิดจากคาถาปลุกเสกก็ว่าไปอย่าง ที่พอจะใช้คาถามากำราบได้ ไกรว่าแล้วกล่าวต่อ ตอนนี้วิชาที่ดีที่สุด คือวิชาหนีเอาตัวรอดวะ ว่าแล้วไกรก็ล้วงเอาเข็มทิศขึ้นมาดูเพื่อจับทิศ เพราะว่าถ้าหากหนีโดยไม่ดูทิศทางในป่าทึบเช่นนี้พวกเขาอาจจะหลงทิศไปโผล่ในที่หนึ่งที่ใดที่หาทางกลับยากเป็นแน่ เมื่อไกรจับทิศได้มุ่งลงใต้ได้แล้วเขาก็เรียกทุกคนให้ตามไปตามมาเร็วเข้า ว่าแล้วไกรก็วิ่งนำหน้าคณะลุยไปอีกฟากของลำห้วย ถึงแม้ผู้ที่ติดตามไปจะเกิดความสงสัยอยู่บ้างก็เถอะแต่เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้วจะเห็นได้ว่ามันเป็นทางรอดจากฝูงตะขาบยักษ์เพียงทางเดียวเท่านั้น เพราะลำห้วยฝั่งตรงข้ามนั้นมันมีพวกตะขาบยักษ์น้อยกว่าทางนี้ หากจะฝ่าไปมันก็จะง่ายกว่าทางนี้ ทว่าอย่างหนึ่งที่พวกเขาคิดไม่ถึง คือในทีแรกคิดว่าฝ่าออกไปจากตรงนี้ได้พวกมันก็ไม่ตามแล้ว หากแต่ว่าพวกฝูงอสรพิษพวกนั้นเอง มันกลับไล่ตามพวกเขาอย่างไม่ลดละเช่นกัน พวกหนึ่งมันพยายามว่ายน้ำข้ามมาพวกที่อยู่ฝั่งนี้ก็ไล่กวดตามมาเช่นกันความมืดของผืนดงและป่าอันรกทึบทำให้การวิ่งในเวลากลางคืนนั้น มันเป็นเรื่องยากเอาการอยู่ บ่อยครั้งที่พากันล้มลุกคลุกคลานเพราะขาไปเกี่ยวกับกอหญ้าและเครือเถาวัลย์ ไกรผู้ที่วิ่งนำหน้าคณะพลางวิ่งพลางหยุดดูเข็มทิศ ในใจพยายามเรียกหาฐานผีมัคคยินแต่ว่าครั้งนี้ มันเป็นที่น่าแปลกยิ่งนักเพราะโดยปกติแล้วเขามักจะโผล่มาในยามหน้าสิวหน้าขวานเช่นนี้ ทว่าตอนนี้เขากลับหายไป หลายครั้งที่ต้องวิ่งวกไปเวียนมาตามเส้นทางที่สูงๆต่ำๆแต่แล้วความก็เหมือนการหนีเสือป่าจระเข้ เมื่อพวกเขาวิ่งพ้นเนินสูงขึ้นมาและกำลังจะก้าววิ่งลงหุบ ภาพที่ประจักษ์อยู่ตรงหน้าเมื่อแสงของไฟฉายสาดส่องไปกระทบกับสิ่งที่อยู่ภายในหุบตื้นท่ามกลางดงไม้ทึบนั้น ทำเอาคนทั้งสี่เกิดอาการเย็นวาบไปทั่วสรรพางกาย เมื่อภายในหุบนั้นเต็มไปด้วยฝูงตะขาบยักษ์นับร้อยนับพันๆตัว เอาไงดีวะไกร ดูเหมือนพวกเราจะหลงเข้ามาในดงของมัน พรานเฒ่าคำปันเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่วิตก ไกรนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งไฟฉายในมือก็ส่องกราดไปมาเพื่อหาทางหนี ทว่าไม่มีทางไหนเลยที่จะฝ่าออกไปได้ พวกตะขาบยักษ์มันก็ตีวงล้อมเข้ามาเรื่อยๆ จะว่ายังไงก็รีบๆคิดเถอะไอ้ไกร พวกมันเข้ามาใกล้ทุกทีแล้ว พรานน้อยเอ่ยขึ้น ตอนนี้ในหัวของพรานไกรพยายามคิดหาคาถาทุกบทรวมถึงวิธีการต่างๆ แต่แล้วเขาก็คิดอะไรบางอย่างออกมาได้ ก่อนจะหันไปทางนายดำรง คุณดำรงครับ ที่คอห้อยองค์พญาครุฑใช่ไหมครับ ใช่ครับ พรานจะเอาไปทำอะไรเหรอครับ อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยครับ ถอดออกมาให้ผมเร็วเข้า สิ้นประโยคของไกรนายดำรงก็รีบถอดสร้อยคอส่งให้ไกร เมื่อพรานไกรได้องค์พญาครุฑมาแล้ว เขาก็ยกขึ้นเหนือหัวก่อนจะเร่งบริกรรมคาถาบทหนึ่งที่แม้กระทั่งพรานเฒ่าคำปันก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน เมื่อเสียงพร่ำบ่นบริกรรมคาถาดังขึ้นมา เหล่าบรรดาตะขาบยักษ์ที่กำลังพุ่งตัวเข้ามา มันก็เกิดอาการถอยหนีบ้างดิ้นทุรนทุรายเป็นที่ฉงนแก่สายตาของพรานเฒ่าคำปันพรานน้อยและนายดำรงยิ่งนัก ไกรบริกรรมคาถาไปเรื่อยพลางเดินลงไปในหุบอย่างช้าๆ ฝูงตะขาบยักษ์ที่ไต่ยัวเยี้ยภายในหุบต่างขยับแยกเปิดทางออกเป็นสองฝั่ง เมื่อพื้นดินบริเวณนั้นปราศจากพวกตะขาบมันก็เผยให้เห็นเศษซากมนุษย์และสัตว์ทั้งเก่าและใหม่ นี่มัน ตะขาบพวกนี้ มันล่าคนมากินหรือพลาน อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ หรือไม่ คนที่ตายที่นี่ พวกเขาอาจจะหลงเข้ามาในดงของมัน พรานเฒ่าคำปันว่า ทั้งสามคนเดินก้าวตามหลังพรานไกรไปอย่างกระชั้นชิดท่ามกลางความระทึกปนขนหัวลุก ตะขาบหลายตัวที่อยู่ตรงหน้าชูหัวไปมาหมายจะพุ่งเข้ากัด แต่เมื่อไกรเดินเข้าใกล้ พวกมันก็เป็นอันดิ้นทุรนทุรายหลบหลีกหนีออกไป เกือบชั่วโมงทีเดียวพวกเขาทั้งหมด จึงจากหุบได้ แต่ทว่าตะขาบพวกนั้น มันยังตามมาอยู่ ไกรที่เดินนำหน้าจึงหันกลับมาอยู่รั้งท้าย ลุงคำปันนำทางแทนผมที วิ่งตรงไปเรื่อยๆยึดแนวทิศใต้ไว้ ไกรว่า แล้วเองไหลไกร พรานเฒ่าคำปันเอ่ยถาม ผมจะกันพวกมันไว้ก่อน ลุงพากันหนีไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป ไกรว่าพลางผลักพรานคำปันให้นำหน้าคณะไป ในขณะนั้นพรานน้อยและนายดำรงที่ต้องยอมจำใจวิ่งตามพรานเฒ่าคำปันไป เพราะขืนอยู่ไปก็ไม่มีทางช่วยอะไรได้รังแต่จะเป็นตัวถ่วง ขณะนั้นพวกอสรพิษที่อยู่ในหุบพวกมันดูเหมือนจะไม่กล้าขึ้นมา ราวกับว่าเขตหากินของมันสิ้นสุดณสันเนินหุบตรงนี้ แต่ถึงอย่างไรเพื่อความไม่ประมาทไกรจึงยืนไร่คาถากันพวกมันไว้จนกว่าจะแน่ใจว่าพรรคพวกของตนได้หนีไปไกลพอสมควรเขาจึงวิ่งตามไป ป่ารกที่หนาทึบไปด้วยเครือเถาวัลย์มันไม่ง่ายเลยที่จะวิ่งฝ่าไปได้ในความมืดเช่นนี้ บ่อยครั้งที่เครือเถาวัลย์พันแข้งพันขาจนล้มหัวขมำไปตามๆกัน และบ่อยครั้งที่ทั้งสองพรานต้องคอยวิ่งกลับมาพยุงเอาร่างของนายดำรงที่ทำท่าจะวิ่งตามไม่ไหวทางด้านพรานเฒ่าคำปันที่กึ่งเดินกึ่งวิ่งนำหน้านายดำรงและพรานน้อย มาถึงช่วงหนึ่งของแนวป่า พรานเฒ่าต้องเป็นอันหยุดวิ่งกระทันหัน อีกสองคนที่ตามหลังมาต่างก็หยุดวิ่งไปเช่นกัน เมื่อเบื้องหน้าปรากฏแนวทางลาดลงสู่ที่ต่ำ พรานเฒ่าหยุดชะงักส่องกราดไฟฉายลงไปดูก็ต้องเกิดความรู้สึกเสียววาบขึ้นมาทันที เพราะถ้าหากหยุดไม่ทันมีอันได้กลิ้งลงไปนอนด้านล่างในสภาพร่างกายแหลกเหลวเป็นแน่ ด้านพรานไกรที่วิ่งตามมาทันเห็นว่าเบื้องหน้าเป็นทางลาดลงสู่พื้นที่ราบ เขาก็หยุดพิจารณาดู เอาไงต่อวะไกร พรานคำปันเอ่ยถาม คงต้องหาที่พักกันแถวๆนี้ก่อนครับลุง ลงไปข้างล่างตอนดึกๆเช่นนี้ ไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นมีอะไรเป็นอันตรายบ้าง ไกรว่า แล้วไอ้พวกตะขาบยักษ์พวกนั้นล่ะ มันตามมาไหมพราน นายดำรงเอ่ยถาม พวกมันเลิกตามแล้วครับ ว่าแล้วไกรก็ส่งสร้อยพญาครุฑคืนให้นายดำรง ว่าแต่ในตอนนั้นพรานร่ายมนต์อะไรครับ ถึงทำให้พวกตะขาบยักษ์พวกนั้นไม่กล้าเข้าใกล้ นายดำรงเอ่ยถามอีกครั้ง มนต์อาลัมพายครับ ไกรตอบ พรานเฒ่าคำปันได้ยินก็หันขวับมาทางพรานไกร ข้าเคยได้ยินแต่ชื่อ ไม่เคยคิดว่าบทคาถานั้น จะมีอยู่จริง นึกว่าเป็นเพียงตำนานชาดกที่เล่ากันต่อๆมาเสียอีก ครั้งหนึ่งผมก็เคยคิดแบบนั้น จนกระทั่งพ่อของผมได้ให้ตำราเล่มสุดท้ายมา ในนั้นมันมีมนต์อาลัมพายอยู่ท้ายเล่ม นี่ยังถือว่าโชคดีที่มันใช้ได้ผล ไม่อย่างนั้น ผมยังคิดไม่ออกเลยครับ ว่าพวกเราจะเป็นยังไง ไกรว่า ไอ้มนต์นี่ข้าคิดว่าเอาไว้ปราบพญานาคอย่างเดียวซะอีก พรานน้อยโพล่งขึ้น มนต์อาลัมพายปราบอสรพิษได้ทุกชนิด เลขอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยว่า ตั้งใจให้มีผลกับพวกใด ไกรว่าแล้วกล่าวต่อ ตอนนี้หาที่พักเอาแรงกันก่อนเถอะ